โอ้ยพ่อแม่พี่น้อง มาเบิงมาเบิงมาเบิงให้ลูกชายหลาลงมาเบิงลูกหลาไปเบิงขอนเห็ดมาดูว่าซั่นเบิงนี่พวกเจ้าเบิงบ่พุ่นน่ะโอ้ยมากับลูกชายข่อยมื้อนี้มานขนาดมึงห้อยเขาเจ้ามาตัดไปพ่อแม่พี่น้องจ้ามึงใส่ฝรั่งตัดไปซิมนี่นี่เบิงแน่เบิงแน่ โอ้ยอย่าฟ้าตัดลูกหลาแม่แม่พาเพิ่นส้มจักบาทกัน โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพูดน่ะ บู๊ยพูดน่ะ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 พวกเจ้าเห็นบ่พูดน่ะโอ้ย ข่อยคือคักแท้มื้อนี้ข่อยคือฟีนข่อยคือเลิศข่อยคักแท้พูดน่ะฟังแต่พูดก็มีอยู่จ้ะอู้ลูกว่าอันไปเบิ่งลูกหลาไปเบิ่งดูว่ามันเฮ็ดอีหยังว่าซั่น จักเฮ็ดอีหยังดอกแม่ดำๆเพิ่นว่าเพิ่นว่า โอ้ยลูกหลา พี่พี่โอ้โอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยพูดน่ะ อุ้ยสุดยอดบ่สุดยอดบ่พูดน่ะจะแม่นคักหลายพูดน่ะเต็มขอนอยู่พวกเจ้าเบิ่งไปซะก่อนเบิ่งไปซะก่อนพ่อแม่พี่น้องช้าๆได้พาได้งามเด้อจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้า โอ้ยจะแม่นข่อยสะอ่อนคักหลายพวกเจ้าอยากบายเด้อแล้วค่อยบายแท่นพวกเจ้า พูดน่ะเฮ็ดนางรมพ่อแม่พี่น้องของแท้ อุ้ยจะแม่นงามคักหลายโอ้ย นี่หน่อยนี่แน่นี่แน่พูดน่ะนี่หน่อยนี่แน่ซาบลาบไปพุ่นใจเย็นลูกจะฟาดตาใจเย็นลูกลูกข่อยก็
มันเขาสิเห็นไหม
เออเฮาอยู่แล้วเขาบ่ได้เฮานำเฮาดอกมื้อนี้ลูกหลาเขาบ่ได้นำเฮาดอกมื้อนี้น่ะพวกเฮาได้แล้วบ่ต้องยากบ่ต้องยากลูกหลาจ้าลูกหลาพุ่นปุ้ยพ่อแม่พี่น้อง
ตัดให้โซ่เขาก่อน
สุดยอดข่อยได้ปุ้ยให้ข่อยได้เก็บน้ำเพิ่นแหน่บ่ได้ไปเก็บให้น้ำน้องหลายมื้อนี้ หลายมื้อแล้วพุ่นน่ะสุดยอดอีหลีจ้ะ คักบ่คักโอ้ตำกล้องเจ้าของ ข้าตาสะอ่อนเฮ็ดหลายเบิ่งแหน่ พุ่นน่ะพุ่นน่ะปุ้ย อุบวบอันอันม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 ันบ่แม่นบักแตงเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อมันเฮ็ดนางลมมันเฮ็ดนางลม อุ้ย จะแม่นข่อยฟีนหลายเข้ามากับลูกบ่าวข่อยมื้อนี้เบิ่งแหน่นี่พุ่นน่ะเป็นสันเป็นสันอยู่พุ่นน่ะเฮ้ยจะแม่นจะพูดคักหลายอู้ยเลิศเลอ perfect ลูกหลาว่าแต่อยู่ข้างล่างกันขาลูกก็มีเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้ะอือ พุ่นน่ะอื้อจะแม่นเลิศเลอสแม่นแตนอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเต็มขอนดาบลาบสับลาบเลยจ้ะ